อีกแล้วก็เทิร์นจั่ว
Stand up the Vanguard
ไล่ครับ จั่วหนึ่ง โอเคผ่านเทิร์นเลย
เขาเทิร์นจัว ไลท์จัวไลท์ควิกชิวอ่ะแปดพัน
เข้าครับ
เจสาม
เช็คดอพลังแวนจั่ว
ผ่านเลย
ก็เทิร์นจั่ว ไลท์ชาสองขอทิกเกอร์สวยทิกเกอร์สองใบเลยได้จั่วหนึ่งครับ ขอบัน เอ่อ เออเออหาหน้าตัวเองเข้าโซ เอาหน้าตัวเองเข้าโซเลยเร็วไม่ดี หน้าตัวเองไม่ดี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  เอาหน้าแวนดีกว่า ไปไหนแล้วหน้าแวนนี่ไงเอาหน้าแวนเข้าโซ อืม ขอ หมื่นแวน
อืมแวนเนาะเข้าเลยแวนอ่ะ
เช็คโนทิกเกอร์โอ้โหมาแล้ว
เกรดสาม
เก้าพัน
เก้าพัน
ตกที่ข้างนี้นิ่ง
แป๊บนึงนะ
ควิกคิวได้นะควิกคิวได้นะ
อ๋อมันยังไม่เจ็ดใช่ไหมอันนั้นน่ะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้อันนี้ยังอันนี้ยืนหมื่นตัวนี้ยืนแค่เก้าพัน
อ่าควิกคิวควิกคิวควิกคิว
โอเค อันนี้หมื่นหนึ่ง ขอห้าพัน
อืม เข้าเข้าเข้าเช็ค เจ็ดหนึ่ง
โอเคผ่านครับ
อืม
ตัวนี้โคตรล่อเป้าตีอ่ะ
ไล่ก่อน โอ้ไม่เจอ ไม่ได้แล้วว่ะเพราะว่า ต้องหาให้เจอก่อนอันนี้อีกที โอ้โหไม่เจออีก หายแล้ว อืม อ่ะหมื่นเจ็ด
เออเข้าเลยครับไม่ขาด
โอเคเช็ค ฟอน
โอ้ เช็คบอร์ด
ผ่านเลย
สแตนคอนเทนต์จัว ไลท์ โอทิ อืม บาร์หนึ่ง คอมโบ หนึ่งใบขึ้นมืออีกสองใบเข้าโซ่ หนึ่ง มีหน้าเพื่อนอยู่ครับ เอาหน้าเพื่อนเข้าโซ่ มันจะเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าตัวนี้บวกห้าพัน ตัวนี้บวกไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าจะเป็นสิบสี่ทางยืนสิบสี่ แหวนมันมีกี่สามอุ้ยท็อปเด็กเข้าโซ่ด้วยลืม ไอ้ท็อปเด็กวางแนมด้วยลืมเป็นโนแลกิงอะ คอ เยลโบ เหมือนฟัดก่อนเลยครับ หมื่นสองไม่มีอะไรเลย
หมื่นสอง
ใช่ครับ
สามสอง
แค่สิบสองครับ
ยี่สิบสอง อ่ะยี่สิบสี่สองไหน
สองได้อะดอโยนแวนจั่ว
เฮ้ย
เช็คขีดโยนแวน
โอ้โห ชิบหายแล้วดอโยนแวน ฮิวฮิวได้เนาะพลังแวน
อยู่ได้ครับโอ้โหส่วนสองทิกว่ะนิ่งอะไรปะเนี่ย แวนยืนยี่สิบ
ยี่
ยี่สิบเก้าใช่ไหม
ยี่สิบเก้า
อันนี้เก้าเก้าเป็นสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดสิบสองยี่สิบสองยี่สิบเจ็ดพอดี เฮ้ยมันยี่สิบเก้านี่หว่าเขายี่สิบเก้าตีไม่เข้าผ่านเลยครับไม่เข้าละ ยืนนอกเทิร์นอันนี้ยืนสิบสี่นอกเทิร์น
จั่วหืม
บวกไปเก้าพัน
พี่งานเข้าละ
เจอผมโม้ใส่
เพราะว่าไม่ ไม่ใช่ไม่เจอ ไม่ไม่ใช่ก็อดแฮนด์ด้วย
อ้าวไม่เจอก็อดแฮนด้วย
ชิบหายแล้ว
ก็อดแฮนไม่ขึ้น
อืม
เป็นผมเมื่อกี้ปาเกตสามการ์ดแล้ว ปาเกตามขาดแต่นี่เจียสิ้นไปแล้ว
น้องในโซนน้องมีเกรดสามกี่ใบละ
<laughs> ไม่มีครับไม่มีเกรดสามเลย
ยังไม่มีเลยเหรอ
<laughs> ไม่มีเกรดสามเลย
พี่จะลงตัวนี้ไปแม่งก็ เสี่ยง
กลัว กลัวกลัวตัวสองคีใช่ไหมกลัวตัวสองคีหายกลัวตัวสามคี
กลัวโดน ใช่ น้องมีสิทธิ์
ลงมาก่อนก็ได้พี่
น้องมีสิทธิ์
เดี๋ยวเธอหน้าผมค่อยไลฟ์เดี๋ยวเธอหน้าผมค่อยไลฟ์ใหม่โซก็มีเกรดสามแล้ว
มีสามใบนี้แล้วก็ยัดได้อีกอะเนาะ
ใช่
แป๊บนึงนะ
มันขอแค่มีชื่อชื่อชื่อที่ต้องการเอาใบหนึ่งในโซ หรือถ้าอยากดูดอกหรือถ้าอยากดูกองเฉยๆก็บาสเปล่าๆก็ได้
แต่ชีวิตคือการเสี่ยง มือน้องเลยกี่ใบถามก่อน
เดี๋ยวผมอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองใบครับ
โอ้สิบสองใบเหลือเยอะด้วย
ใช่เจอดอไปสองใบไงดอตกแดมใบหนึ่งขึ้นมือใบหนึ่ง
อันนี้ อันนี้ให้ห้าพัน แวนแล้วกัน
สำหรับฟอนต์ใช่ไหม อ๋อห้าพันแวน
งั้นเรายังไม่ให้แดมเขาเล่นดีกว่า อ่ะตีข้างก่อน
ไอตีข้างผมอะ
ตีตรง
ข้างไหนดีครับ
หมื่นเจ็ด หมื่นเจ็ดสองสาม ตีเนี่ยที่มีกิฟอะ
โปรเทคอ๋อ เอาข้างนี้เสร็จครับแล้วรับตาย
เช็คเนาะ
ครับ
รอ
อยู่ไหน
พลังให้นี่แล้วกัน จั่วหนึ่งใบ ฮิว ฮิวได้เนาะ
ครับ พี่ไม่ดำผมเล่นปล่อยสองเลยเลยนะผมบอกกัน
งั้นพี่ผ่าน พี่รอก็อดแฮนดีกว่า
เฮ้ย เราก็แทนมาสแตน เขาแทนตัว ไลท์โนไลคิงเอ้ยไม่ใช่ไอ้ บูฟาส โปรเทค เรื่องให้ไปลง โซชาร์ได้เกรดสามก็พอแล้ว อ่ะโบตี ตีแวนเลยไม่ดิ มีเกรดสองไปเนี่ยมั้งตอนนี้
เป็นเท่าไหร่
เฮ้ยผมตีตัว Excel ดีกว่า จะเป็นอ่าใช่เดี๋ยวผมตี
นี่เหรอ
Excel แป๊บนึงแป๊บนึงขอกด skill ก่อนแป๊บนึงลืม มันจะมี ตัวนี้มีหนึ่งชื่อในโซ ชื่อในโซอันนี้มีสองชื่อแท็บ ครบแหละสาม ได้ละหนึ่งตัวหนึ่งเซตสองเซตได้สองเซต
โอ้สองเซตแล้วเหรอ
บูฟาสเข้าอีกใบก็สามเซตละ อันนี้ตีตัว Excel แล้วก็ skill ครับชาร์จหนึ่งโอ้โหไม่ได้ว่ะ อ่ะมันจะตีเป็นตีเข้าไปแล้วเนาะโอเค
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
แวนตีสิบสองแวนเลย
สิบสอง
ใช่ กักเปล่ากักแนมเปล่า
สิบสองเหรอ อืม
ใช่ครับ
จะฮิวจะจะจะโม้อีกไหมอ่ะสองไนท์เหมือนเดิม
สองได้บอร์ด บอร์ด ผ่านผ่านผ่าน
ถ้าก่อนแทนไม่มาพี่ก็ยังไม่ตีแล้วอ่ะนั่นไง
อืม
อาตีตัวข้างอ่ะ
ตีข้าง อ่ะ
สองสองหมื่น
เท่าไหร่ สองหมื่นอันนี้สิบแปด เป็นหมื่นห้าเป็นเอ่อ สามสิบสาม
สองได้
ครับ
ไม่มี ไม่มีเอาชิบหายแล้วผ่านเลย
ข้างไม่ตีอ่ะตีได้นะ
อ๋อเออตีได้นี่หว่าลืมโทษหมื่นเจ็ด
อ๋อตีไม่เข้าแล้วนะอันยืนหมื่นแปด
อ๋อเออก็น้องอันนั้นนี่ถูกว่าโอเคผ่าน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 
ใช่โปรเทคสองใบ แต่ก็เป็นโจทย์ แค่นี้ก็จบแล้วครับไลท์ บูฟัด โปรเทค ครบแล้ว แท็บ เอาคนนี้เข้าศพ ได้สองตัว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคสองตัว ข้อทับครับ แท็บเอาชื่อตัวเองเข้าศพ เอ่อได้สองชื่อ ใครชื่ออยู่ในกล่อง
เฮ้ย
ตอนนี้เป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้า สิบห้าใบ เอาโบตีข้าง โบจะเป็นเอ่อ ข้างยิงเกียร์สองได้ชาร์จหนึ่งก่อนชาร์จเกียร์สามสวย <laughs> ทีนี้เกียร์สามเพิ่งมาร้องไห้แบบ
อ่ะ ตีข้างเนาะ
โอเค ใช่ข้างคุณตีแรงอยู่นะโอเค แล้วแวนตีกินกินหลังเลียหลังเลียที่เพิ่งตายไป หลังเลียที่เพิ่งตายไปเลนข้าง
อ๋อโอเคตีตัวนี้เหรอ
พลังเท่าไหร่ พลังพลังเท่าไหร่
พลังแปดพันแปดพันสองหมื่น
แปดพันนะบวกบวกแปดพันบวกขีดจะเป็นสองหมื่นสองขีด
สองหมื่นสามหมื่น สองได้อีกน้องจะเข้าอีกไหมวะเนี่ย
สุดๆสี่หมื่นไอ้ผมต้องโม้มั้งแล้วแหละ
อืม
ให้สองได้ใช่ไหม
แต่ก่อนนะครับแป๊บนึงนึง
ไม่ไม่คิดจะเก็บไว้กาดตัวขอสองหมื่นเลยเหรอ
สามสอง สามสองอันนี้สองได้เหรอน้องแม่งคีคีพี่ตายเลยนี่หว่า
<laughs>
อ่ามิดเลยมิดเลยมิดเลย
มีเลยนะผมได้บอร์ดแล้วก็ได้บอร์ด
อื้อหือ
<laughs> ผ่านแล้วทำไมพี่พี่เจอผมโม้รอบเดียวพี่กลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่แล้วพี่จะมี โอ้โห
ไม่เจอเลยเหรอถามจริง
จริงๆเนี่ย
ก็แทนหนีแล้ว <laughs> ก็แทนหนีไปแล้ว
อ่าเปิดก็ได้วะ
โอ้ยลงมาอีกแล้วผมอุตส่าห์ฆ่าทิ้งไปแล้วนะ
ห้า อ่าเจอละ
เฮ้ยเจอแล้ว
เทิร์นหน้าเตรียม
จะอยู่ถึงหรือเปล่า
อืม อ่ะอันนี้ตีข้าง
รับครับ
เช็คเนาะ
ครับ
เกรดสองเกรดหนึ่งโอ้
ข้างตีแวนไหมหรือไม่ตี
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงดิ ตีดีป่าวะเขาแดมก็ไม่เกี่ยวแล้วเนาะอ๋อเขาหาเขาได้สามใบนี่ว่า
ไม่ตีเลียตายฟรีนะผมบอกกัน โอ้ครบแล้วอ่ะ
มือน้องเหลือกี่ใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
สิบเอ็ด
สิบสี่ใบ
สิบสี่ใบ สิบสี่ใบ
เทิร์นหน้าผมก็ยังเล่นไม่ได้ให้แดมมาเทิร์นหน้าผมก็ยังเล่นไม่ได้เชื่อผมเถอะ ผมยังปิดไม่ได้เทิร์นหน้า
เออวะพี่ต้องยังไงพี่ก็ต้องปิดน้องเนาะแต่น้องอาจจะกันปะวะฮะตีตีตีสิบสี่
อ่านั่นแหละแต่ผมไม่กันหรอกแต่ก็ยังปิดพี่ไม่ได้เทิร์นหน้า
ผ่านเลยผ่านเลย
แต่แต่ก็เทิร์นจั่ว โอ้โห ไลท์ไม่ได้เลย ขอบัตรหนึ่ง เอาแดมหนึ่งไปเข้าโซเอาโนไลท์คิงเข้าโซ แล้วโนไลท์คิงทิ้งมือ เอาท็อปแปดแดมเข้าความอ่ะเป็นห้าถาด เอ่อคอรุดเวนครับ เอาห้าถาดเข้าโซ เอาท็อปหนึ่งไปแปดแดมเข้า เป็นรุดเวน ตอนนี้โซมีชื่อซ้ำอยู่หนึ่ง สองสามสามชื่อละ ถ้าผมไลท์โนไลท์คิงมาก็ชนะได้เลยปิดได้ ไอ้สามชื่อนี่รวมแวนนะเพราะว่าตัวแวนตอนนี้มีตัวเองอยู่ในโซสองใบ
โอเค
ตอนนี้ก็คือยังตีว่าเป็นสองชื่ออยู่อะ
อืมอืมอืมก็คือเทิร์นหน้าก็จะปิดละ
ขอโซ
น้องว่างั้นว่าสั้น
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสิบเจ็ดไล่มาสิบแปดมีรวมแวนเป็นสิบเก้า ตัวล่างยัดโซยี่สิบครบ ใช่ครบแล้ว โคตรเร็วอะหนึ่ง ฟาร์มน่ากลัวมากเลยโอเค อันนี้ตีเกตสองไอ้ตีแวนครับผมค่าเกตสองทิ้งบวกเก้าพันใช่ไหม
ใช่
อ่าบวกเก้าพันบวกหนึ่งขีดจะเป็นเอ่อยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดบวกหกเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดครับ
ยี่สิบเจ็ด
สองขีด
สองคลิด้วย อ่ะพี่ พี จี ก่อนเพราะว่าเดี๋ยว ดูทรงแล้วไว้ป้องกันเทอมหน้าดีกว่า พี จี ทิ้ง
เหมือนปล่อยเธอหน้าใช่ไหม
ทิ้งฟอนต์
โอเคเช็คขี
นั่นไง ว่าแล้ว
คีซ้ายครับพลังขวา
โอเค
ใบต่อไปขี
เฮ้ย
คีซ้ายครับพลังขวา
เฮ้ย
เอาดิ
เราซ้าย
พี่จะเลือกปล่อย
เราซ้ายพลังเท่าไหร่อ่ะ
พี่จะ พี่จะเลือกปล่อยข้างไหน พี่เลือกปล่อยข้างซ้ายเอาห้าเอาห้าแดมหรือว่าเอาข้างขวาแดมเดียว
อันนี้เท่าไหร่
สิบสองนี่สิบสองสามคีแต่ว่า
โอ้โหขอแค่ห้าพันเนี่ยนะ
ใช่
เอาห้าพันเลย
อ่าเขาเลือกที่จะกาดข้างนี้อ่ะข้างนี้ตีครับ โคตรแรง
เท่าไหร่
เอ่อสองเก้าสามเก้าสี่สี่ คีเดียว
สี่สิบสี่ ทีเดียวอ่ะแต่พี่ไม่อยากจะนั้นว่ะ
เฮ้ยงั้นก็ต้องการเสียมือ
อ่ะ พี จี อีกแล้วกัน
อืม โอเค
ทิ้ง
ก็แทนมาแล้ว
มือเหลือเท่าไหร่ตอนเนี้ย
เบื่อมหาศาลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบหกใบ
สิบหกใบเหรอ
มหาศาลนะผมว่า
สามแดมเหรอ สิบหกใบ
พี่กักแดมผมมามือผมมาหนาดิ
สิบหกใบเหรอพี่ อืม อ่ะพี่ไม่ลงไปให้น้องนั้นดีกว่า
โอเคผ่านครับ
จะปิดเขาได้ไหมน้อง
กอดแฮนต้องมาแล้ว ผมว่า โอ้โหแป๊บเผลอแป๊บแป๊บจะเที่ยงจะเที่ยงละ เดี๋ยวต้องไปรับลูกมาเลย
อ๋อโอเคโอเคโทษโทษโทษ อืม อันนี้บวกพลังให้ตัวนี้เนาะ
ครับ
ให้ตัวนี้ อ่ะเธอหน้าไหนก็ไม่รอดละลุยเลย
ลุย <laughs> ต้องปิดให้ได้แล้วทีนี้
แวนได้บวกเป็นสามหมื่นเนาะ
โอ้โคตรแรง ผมต้องพีจีทุกเลนแล้วมั้ง
โหน้องวีพีจีทุกเลนเลยเหรอ
ใช่ไหม ใช่ผมต้องทำอย่างนั้นแหละ
อ่ะ สองหมื่นก่อนเทค ทิ้งฟอนต์ สามได้
สองคีใช่ไหม
สามได้สองทีตรง
อ่าการันตีสองคีเข้าเลยครับ
เฮ้ย
พี่ไม่ได้ใส่คี
ดูได้ไงหนึ่งใบไม่มี
พี่ใส่ฟอนต์หมดแหละสายนี้เขาใส่ฟอนต์หมดแหละพี่ผมรู้
อ่ะฟอนต์อันที่หนึ่ง
อ่าบวกสามหมื่น
โอ้อันเดียวเองว่ะ
โอ้โหแค่นี้ก็แรงแล้วพี่เช็คคิวพลังแวน เช็คโนทิกเกอร์เด็กผมเหลือกี่ใบแล้วเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ฮิวได้นะ
หกใบ จั่ว เออคิวได้เหรอ
ใช่พี่สองแดมเอง
เอาสวยดิ สวยดิ คิวเป็นรูปเป็น
สามหมื่น อืม อันนี้ก็สามหมื่นเก้า
สามเก้า ห้าสิบสอง
เฮ้ย อันนี้ สิบสามสี่สิบสาม
เดี๋ยวฮิว สิบสามเนาะ เอ่ออันนี้เป็นสอง สองสองสามสองสี่สองสี่เจ็ด เสร็จ
โอเค นี้สี่สี่
สี่สี่ ตอนนี้สี่สอง แล้วก็ให้หมื่นห้าเป็นห้าเจ็ด
โอเคอันนี้สี่สิบสี่เท่ากันเทค ลุกมาอีกรอบ
พี จี ทิ้ง พี จี
อ่าอันนี้สี่สิบสี่
พี จี
โอ้โหก็พี่จีมาเลยผ่านเทิร์นเฮ้ยเขา
ทิ้ง ทิ้งแค่สาม
เราจะรอดไหม
ไม่น่ารอดสแตนด์เปอร์เซ็นต์ชัวร์ผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ ไลท์ชาร์จ
สองอันเนาะ
โปรเทคลงข้าง จะเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่ห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบเก้าแปดไปสามแปด สเต็ปเดิมเลยพี่
มา
นะแล้วก็ข้างหลังแท็บเอาเพื่อนหนึ่งคนเข้าโซ เอาบอลลูนเป็นเข้าโซครบสามชื่อ ตอนนี้มีกี่ชื่อวะ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม แล้วก็เฮ้ยเฮ้ยรูปเป็นเอาออกหมดแล้วนี่หว่า เฮ้ยไม่เป็นไรมีครบละสามชื่อ
โอเค
เป็นยี่สิบ ตัวยี่สิบใบ คอถ้าจะกัดคอสองหมื่นห้ามขาดห้ามเกินต่อเว็บแต่กัดเป็นชุดได้นะก็คือถ้าชุดหนึ่งปลาสามใบสองหมื่นลงมาแล้วยังไม่พอปลาเพิ่มอีกสามใบสองหมื่นได้ คอ ฮาร์ดเหล็ก
มา
คอสามใบ คอ สกิลบัตหนึ่งขอเปิดเจ็ดก่อนหนึ่ง เอ่อสองสาม สี่โอเค ลุงและทิกมีกี่ใบ อ่ะ เหลืออยู่สี่ใบตัดเท่าไหร่
มา โอ้โหเหมือนเดิมอีกแล้วทำไมทำไมน้องเด้งหมดเร็วจังวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
สองใบบนไว้ข้างล่าง
ผมฟาร์ม ผมฟาร์มโซเร็วมั้ง
อ่ะคราวนี้นับพีเคพีดิพี่จะได้คำนวณใหม่ละ
ว่า โอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ในแดมมีสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสาม ออกมาสิบสามใบ
มือน้องเหลือกี่ใบ
มือละสี่
มือเหลือสี่อาจจะอยู่บนมือสักสองใบ มา
คิดคิดอย่างนั้นใช่ไหมคิดว่ามันอยู่มือสองใบนะ
ใช่
โอเค แต่อย่าลืมว่าผมเปิดเด็กดูแล้วนะเด็กเหลือกี่ใบนี่ตัวนี้ต้องเข้าโซ่ด้วยนี่หว่า นะแล้วก็คอตัวใหม่ คอ
เฮ้ยมือสองสองใบ
อ่ะตีวันตีเป็นห้าหมื่น มือผมอาจจะไม่มี trig ก็ได้ แต่เนี่ยผมคอ trig ลงมาแล้วใบหนึ่ง ติดไปแล้วใบหนึ่ง ตอนนี้มือผมอาจจะไม่มี
ห้า
trig เลยก็ได้
ห้าหมื่นเหรอ โหถ้าเกิดคีคีก็เป็นสาม
ใช่
อ่าเข้ามาเล็กแบนนะ
แหมเข้าแล้วเช็ค บอร์ด เช็คบอร์ด
เอ้ย ทีเดียวเหรอ
ใช่กี่เดียว
โอ้เกรดหนึ่ง
มือผมอาจจะมี trig สองใบก็ได้หรือไม่ก็อาจจะแบบเหลือตอนนี้เหลืออยู่สองใบอะไรอย่างเงี้ยหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเข้า
แต่น้องได้ไม่ได้แล้วนี่ถูกป่ะอ๋อน้องมีตัวนั้นอยู่ได้อยู่โอเค
ใครใครบอกได้ไม่ได้ใครบอกได้ไม่ได้เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
มามา
อ่ะเข้าโซ จำลงมาเลยลูกพ่อไปยัง
อีกสองอีกสองข้างตีเท่าไหร่อ่ะ
ข้างสองข้างตีเบาๆข้างนี้ตีหมื่นเจ็ดส่วนข้างนี้ตี เอ่อเก้าสิบเก้ายี่สิบสี่ข้างนี้ตียี่สิบสี่ตีโคตรเบาเลย
โอเคโอเค
แต่ว่าขอการโคตรแรง เอออันนี้โนเดียมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปด สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่ห้ายี่สิบหกมียี่สิบหกใบ บวกไปยืนสามหมื่นหนึ่ง อ่ะ สามสิบเอ็ดแวน
สามสิบเอ็ดแวน
สองที่
สองทีแต่ได้เดียวเนาะเป็นสี่สิบเอ็ดถูกป่ะ
ใช่ครับได้เดียว ถ้าผมได้บอร์ดพี่ก็รอด ถ้าผมได้คีย์พี่ตาย
อืม ยี่สิบเจ็ด แล้วการอีกสามใบสองหมื่นเนาะ
อืม สามใบแล้วก็ขอแค่สองหมื่นด้วย ตอนนี้เป็นยี่สิบเจ็ดนะของผมเป็นสามสิบ เอ่อเท่าไหร่วะเมื่อกี้มียี่สิบครับนะผมนับใหม่ก่อน ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
อ่ะพี่ตัดสินใจงี้ดีกว่า เอาใหม่ละเปลี่ยน เปลี่ยนใจ
เป็น
พี จี
สามสิบสามห้าสามเจ็ด
พี จีทิ้งเกรดหนึ่ง
เป็นสาม อ่าแล้วก็ขออีกสองหมื่น
แล้วก็ อันนี้สองหมื่นอันนี้ศูนย์
โอเค มือละกี่ใบครับ
มือเหลือไปเดียว
เหลือใบเดียว เช็ค ขี
ข้างไหน เอาให้ด
อืม
ี
ตอนนี้บนบอร์ดมีที่การ์ดได้มีอยู่กี่ใบ
ๆหมื่นห้าเป็นสองเจ็ด
สี่สองเจ็ดใช่ไหม โอนข้างนี้หมด นะ สองเจ็ดชน
สองทีน้อยนะ
ข้าง
อีกข้างเท่าไหร่อ่ะ
ข้างนี้สองกิ๊ก อีกข้างอีกข้างสองสี่
สองสี่ เอาก็ไม่เข้าแล้วสิ
ไงวะหมื่นเก้าเก้าหมื่นเก้าสองสี่ใช่ข้างนี้แค่สองสี่
อ้าว งั้นพี่ก็ปล่อยสิ
ใช่
ฟอนต์
โอ้โหเจฟอนเอง
เกรดหนึ่ง
การันตีไม่เข้าแล้วการห้าพันเอง <laughs> อ่ะสองตีตีใส่ตีใส่ตัวเอ็กเซลอ่ะไม่ต้องเต็มหรอก
น้องยังจะสู้ต่ออีกเหรอ
ตัวเอ็กเซล เกียร์สองเออตัวเกียร์สองเอ็กเซลอ่ะ
เกรดสอง Excel เหรออืม
ใช่อ่าแล้วก็ผ่าน turn ครับ
พี่ปล่อยผ่านน้องก็แพ้ได้เปล่าอ่ะ
ใช่พี่จะลองสู้ถึงที่สุดไหมล่ะผมจะการถึงที่สุดเลย
อ่าสุดๆละกัน
ได้ได้
อืมเทคสามได้
เท่าไหร่อ่ะ
สองหมื่น
แวนผมยืนสามเจ็ดอ่ะ
อ๋อโอเคสามได้เนาะ
อันนั้นสองอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอันนั้นสองหมื่นสองหมื่นใช่ไหมสองหมื่นเป็นสามหมื่นเจอเจอทิกบวกเท่าไหร่
อ๋อโอเค ตัวที่บวกสามหมื่นเอ้ยหนึ่งสองสามหมื่นห้า
เจอ เจอทิกบวกสามหมื่นห้าจะเป็นได้หนึ่งสองหมื่นจะเป็นห้าหมื่นห้าห้าหมื่นห้าเป็นเจ็ดหมื่นไม่เด็กเป็นแปดหมื่นสองได้เป็นแปดหมื่นเอาดิผมการดเป็นตัวเดียวเลยอันนี้สามหมื่นเป็นหกหมื่นหกหมื่นห้าหกหมื่นห้าเจ็ดหมื่นห้าแปดหมื่นห้าเก้าหมื่นห้าเก้าหมื่นห้าหนึ่งแสนพอดีเก้าหมื่นเจ็ดดิเก้าหมื่นเจ็ดอันนี้หนึ่งแสนหนึ่งแสนสองหนึ่งแสนสองพัน
อืม มือมือน้องเหลือเท่าไหร่
แล้วก็พี่ยังได้อีกสามหมื่นสามหมื่นห้าพี่ไม่สามไดสามหมื่นห้ามันจะเป็นแปดหมื่นเก้าหมื่นหนึ่งแสนหนึ่งแสนห้าพันมันจะเป็นหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันอันนี้หนึ่งแสนสองพันหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันมิด
โอเคเช็ค
มือหมดแล้ว
ฟอนต์ก่อนฟอนต์อีกเจ็ดหมื่นเทคนี่
เอาดิผมภูมิใจผมการแวนผมการแวนพี่มิตรแล้วผมภูมิใจผมการแวนพี่มิตรแล้ว
อีกอันหนึ่ง โอเค <laughs> เจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นเก้าก่อน
ปล่อยเลย การไม่ได้ละตายเช็คอ่าเช็คเอา
เฮ้ยไม่เอาตกลงตกลงไม่มี
ไม่ตายเลย
trigger เลยเหรอ trigger ใบเดียวเหรอสี่ใบอะ
ใช่ทิกเกอร์ทิกเกอร์สี่กี่ใบมีทิกเกอร์ใบเดียว
โอ้ย